ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิด้าในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ทั่วๆไปนะคะ <laughs> จะไม่ค่อยสงบเท่าไหร่แต่วันนี้นะคะ ที่นี่เรามีแต่ความสงบแล้วก็ความรู้นะคะ ที่จะนำมาแบ่งปันนะคะ เรื่องแรกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตเริ่มเรื่องแรกเลยแล้วกันนะคะ จะทีละท่านเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับสาม generation กับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ในมิติ สาม อาร์ นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนนะคะ คุณ Apiwut คะ generation ไหนคะ
ผมเหรอครับ เอ่อถ้า
จะจะจะบอกได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับถ้าถ้าว่าตามอายุตามที่ฝรั่งจัดก็น่าจะประมาณ X นะ
ใช่ เมื่อกี้ยังบอกแต่ว่า
แต่ว่า
Y อยู่เลย
เปล่าถ้าจะเอาใจเนี่ย Y
โอ้โห
กับ R
นะคะ ค่ะ แล้วก็ไม่ทราบว่าพี่สุมาลีเจนไหนคะ เปิดเผยไหมคะ
เห็นได้ชัดค่ะว่าเบบี้บูม
โอเคเลยนะคะ จะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะคะ เวลาที่เราพูดถึงการทำงานในองค์กรเนี่ย หลายๆคนก็จะเริ่มบ่นว่า เฮ้อ เด็กสมัยเนี้ยนะคะ หรือว่าจะเริ่มบ่นเกี่ยวกับเรื่องทำไมคนทำงาน ทำไมคนนี้คิดอย่างนี้ คนนั้นคิดอย่างนั้นนะคะ เพราะเนี่ยวันนี้ทราบว่าคุณ Apiwut เตรียม PowerPoint เรื่องเกี่ยวกับ generation นะคะ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่จะแนะนำ generation เอางี้ก่อนดีกว่านะคะ ช่วยแนะนำบริษัท Orchid Slingshot ให้ฟังนิดนึง แล้วก็ต่อด้วยสาม generation เนี่ยค่ะ ในใน Orchid Slingshot เอง หรือว่าที่เคยเจอในการเป็นที่ปรึกษาเองเนี่ยสาม generation เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีความสนุกสนานยังไงในการ manage สาม generation นี้เชิญค่ะ
โอเค ได้ครับอาจารย์ขอบคุณครับก็ขอบคุณที่ให้โฆษณาครับสั้นๆ นิดเดียวพอครับ จริงๆ บูธอยู่ข้างนอกครับ ก็ Orchid Slingshot ให้บริการ สาม อย่างครับทำ training ทำ โอ ดี Consulting แล้วก็ทำ Executive Coach ครับก็บริษัทได้รับรางวัลจาก เอ เอส ที ดี ครับคุ้นเคยกับ เอ เอส ที ดี ไหมครับ American Society for Training and Development สองเรื่องครับ เรื่องแรกเรื่อง Talent Management อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ Executive Coach ครับรายละเอียดอยู่ข้างนอก เอาแค่นั้นแล้วกันนะครับ คราวนี้อาจารย์ถามว่า สามจี เออไม่ใช่ สามจี ครับอ่ะ
สาม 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 G นี่แหละค่ะ สาม generation นี่แหละค่ะ
สามจี นะ สามจีอ่ะครับสาม generation สาม generation เป็นยังไงบ้างนะอ่ะผมเตรียมสไลด์มานิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะเป็นวิชาการอะไรนะครับ ก็ขออนุญาตเล่าสไลด์ให้ฟังแล้วกันนะ ไม่ต้องจดนะครับ เวลานั่งคุยไม่ต้องจดไม่ต้องสนใจจดครับ ส่วนมากเวลาเรามาเรียนเราจะจดอะไรไปมากมายเลยใช่ไหมเพื่อนำกลับไปทบทวนต่อใช่ไหมครับ เปล่าครับแล้วจดไปทำไมครับเอานี้ถ้าอยากได้สไลด์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งอีเมลมานะครับ Apiwut at gmail dot com เวลาส่งมาโปรดบอกด้วยจะเอาอะไรนะครับ บางคนส่งมาเฉยๆผมก็ไม่เข้าใจส่งมาทำไมนะครับเพราะนั้นจะเอาอะไรบอกด้วยนะครับ อ่ะ เอ่อ เอส เอช อาร์ เอ็ม ครับ Society for Human Resource Management นะครับเคยทำ survey เอาไว้บอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช อาร์ Manager ครับในออฟฟิศต่างๆ ก็รู้สึกว่า ความแตกต่างของ generation เนี่ยมัน เริ่มสร้างปัญหา conflict ขึ้นมากมาย จริงๆในเมืองนอกพูดมานานแล้วนะครับ Gen X Gen Y อะไรเนี่ยเมืองนอกพูดมานานละ แต่เมืองไทยเนี่ยผมว่า สองสาม ปีเนี่ยอาการหนักขึ้นสมัยก่อนไม่เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวนี้กับสมัยก่อนเนี่ยต่างกัน สมัยก่อนเราเข้าทำงานหากเรานึกถึงวันที่เราเข้าทำงานใหม่ๆนะครับสำหรับหลายๆท่านมันอาจจะเนิ่นนานมากแล้วนะครับ แต่ว่าวันที่เราเข้าทำงานใหม่ๆเนี่ย สมมติเราไปเจอพี่สักคนหนึ่งถามพี่ครับ พี่ทำงานมากี่ปีครับ เกิดเขาบอกสักสิบห้าปียี่สิบปีโหเราจะรู้สึกซูฮกนะโหพี่ ดีครับ วันนี้เด็กเข้ามาใหม่ๆถามพี่ครับทำงานมากี่ปีครับ คุณบอกสิบห้าปี มันถามคุณว่าอยู่ได้ไงพี่สิบห้าปี ถูกป่ะเพราะฉะนั้น วิธีการคิดมันไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นระยะหลังๆเนี่ยก็จะพบว่าปัญหาเรื่อง Gen X Gen Y เรื่องความแตกต่างของวัยเนี่ยมันเกิดขึ้นมากมาย ไม่ใช่ในที่ทำงานอย่างนี้นะในที่บ้านก็เป็นนะ ผมมีลูกสาวอายุสิบสองขวบนะครับ ผมอยู่ข้างบนผมตะโกนเรียกเขาบอกขึ้นมานี่หน่อย เขาบอกให้ผมเอ็มมา นั่งอยู่ข้างล่างนะมันบอกให้ผมเอ็มไปครับ เอาอะไรเอ็มไป เพราะฉะนั้นผมว่าในโลกปัจจุบันนี้ความแตกต่างมันมีเยอะ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราสมมตินะผมพูดในบริบท เอช อาร์ ผมว่าเราในแง่ เอช อาร์ ก็ต้องเข้าใจความแตกต่างพวกนี้ด้วยนะ ดังนั้นผมมี test เล็กๆนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีรางวัลให้ครับ ทุกวันนี้ มันมีคำย่อเต็มไปหมดเลย และทุกวันนี้เด็กๆมันก็จะใช้คำย่อเต็มไปหมดนะ เอาครับหยิบเศษกระดาษมาสักแผ่นหนึ่งครับ คำย่อพวกนี้เป็นคำย่อที่ใช้กันอยู่ทั่วๆไปนะ เขียนไปครับ เท่าที่ท่านคิดว่าท่านจะได้เขียนเขียนไปครับ ให้เวลาสักครึ่งนาที คุณรู้จักคำไหนบ้างเอออันนี้นะ อีกสักครู่เดี๋ยวผมมีรางวัลให้ใครถูกหมดมีรางวัลให้นะ เอาครับ เอาเศษกระดาษมาเขียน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 นิดหน่อย หากไม่รู้เขียนไปเลยว่าไม่รู้ อย่าไปเสียเวลาครับ หากรู้ก็เขียนเขียนไปบางอันครับ เอาสักครึ่งนาที รู้สักกี่อัน
เท่าที่เห็นหลายคนไม่เขียนเลยนะคะ
ยอมแพ้
นะคะไม่ยอมแม้แต่จะเสียมือ
เพิ่งเคยเห็นตอนนี้เอง
<laughs> รู้ generation กันเลย
ครับอ่ะเอาสนุกสนุกนะ เพื่อความยุติธรรมส่งให้เพื่อนข้างๆตรวจครับอ้าวอ้าวส่งให้เพื่อนข้างๆตรวจใครใครถูกเยอะสุดเดี๋ยวมีรางวัลให้ คำตัดสินของเพื่อนข้างๆถือเป็นที่สุดโอเคไหมครับ อุทธรณ์ฎีกาไม่ได้อาจจะบ่นด่าได้แต่อุทธรณ์ฎีกาไม่ได้นะ คำพวกนี้คือคำที่เด็กๆส่วนใหญ่ใช้กันนะครับอ้าว เจ เค คือ โอเค just kidding
อ๋อ
บี เอฟ เอฟ เอ๊ะเราอยู่ generation อะไรเนี่ย A best friend forever จี ที จี ไม่ได้เลยเหรอ Got to go L O L
หมายนึก ว่า
Laugh out
Laugh out loud โอ้โห ดีใจขึ้นบ้างครับ ดับเบิลยู วาย ซี เอ็ม
โอ้ ดีจังเลยค่ะอันเนี้ยใช้ได้เลย
Will you call me บี อาร์ บี Be right back โอ เอ็ม จี
Oh my god.
Oh my god I L Y I love you
อ๋อ
อ้าว ใครถูกหมดเลย ยกมือสิ มีรางวัลให้ ใครไม่ถูกสักข้อเลย โอเคครับ อ่ะ ใครถูกในนี้มีแปดใครถูกเจ็ดบ้างเอามีรางวัลให้จริงๆยกมือครับหก ห้า สี่ โอเคนู่นเลยครับอ่ะยกยกไว้ครับให้รางวัลไป ที่เหลือไม่ให้แล้วนะเอายกค้างไว้ครับยกค้างไว้ยกค้างไว้ครับอ่ะดังนั้นเรากลับมาคุยกันนิดหน่อยเนื่องจากมีเวลาน้อยนะครับเมื่อกี้อาจารย์ทรายบอกว่ามีสาม generation นะ อันที่จริงแล้วถ้าแบ่งตามฝรั่งเนี่ยมันแบ่งสี่ generation นะครับเพียงแต่อีก generation หนึ่งอ่ะเขาค่อยๆจากองค์กรไปละครับก็เลยเรียกกันว่าอยู่ในสาม generation จริงๆมีสี่ครับเอา generation แรกก่อนนะฝรั่งเรียก traditionalist ครับ ก็อายุประมาณสักหกสิบห้าขึ้นไปคนพวกนี้ยังทำงานอยู่บ้างนะครับที่องค์กรใครมีรุ่นนี้ทำงานอยู่บ้าง ยกมือ โอเคครับได้ครับในบอร์ดหลายๆแห่งนะครับในกรรมการบริษัทหลายๆแห่งก็จะมีคนรุ่นนี้เป็นบอร์ดนะครับเวลาประชุมทีหนึ่งอายุประมาณพันกว่าปี ในการประชุมบอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคนรุ่นนี้อยู่ครับอันนี้รุ่นที่หนึ่งนะครับคนแต่ละรุ่นต่างมี ต่างจดจำเหตุการณ์สำคัญบางอย่างจดจำเรื่องราวบางอย่างได้นะงั้นเรา test เร็วๆนิดหน่อยสิถึงแม้คุณจะไม่ใช่คนรุ่นนั้นก็ตามเนี่ย คุณคิดว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญของคนรุ่นนี้ที่เขาจดจำได้คืออะไรครับเดาเอา อ่าครับนายกที่เขาจำได้คือใครสมมติถามว่านายกนึกถึงใครคุณว่าเขานึกถึงใคร พระเอกนางเอกในดวงใจนึกถึงใครเนี่ย เราอาจจะแบบโอ้โหมันเนิ่นนานมากนะแต่ผมไปสำรวจมานะประมาณสักสิบคนก็ไปถามแม่บ้างไปถามอากงบ้างยายบ้างแล้วแต่เจอนะครับเฒ่าแก่ที่เป็นลูกค้าเอาเหตุการณ์สำคัญถ้าถามเขาคนรุ่นนี้จำสงครามโลกได้ ครับ นายกที่จดจำได้เขาจำใครได้ครับ อ่าจอมพลปครับ เออนางเอกพระเอกเนี่ยน่าสนใจมากนะครับผมไปถามเขาว่าจำใครได้หกคนในสิบคนตอบตรงกันเลย สออาสนะจินดากับสุพันธ์บูรณพิมพ์สำหรับบางคนยังไม่รู้จักเลยใครวะ ครับอ่ะรุ่นที่สองนะครับฝรั่งเรียก Baby Boomer Baby Boom นะ Gen B นะครับก็อายุประมาณ สี่สิบหกถึงหกสิบสี่ ก็แถวแถวเนี้ยครับนะครับ เหตุการณ์สำคัญสำคัญเดี๋ยวถามคุณสุมาลีก็ได้เนาะเป็นการเทส <laughs> ครับเอาเหตุการณ์สำคัญคุณว่าเขานึกถึงอะไร นายกที่จดจำได้นึกถึงใคร พระเอกนางเอกในดวงใจคุณว่าเป็นใคร อ่าโอเคนะเอาเหตุการณ์ที่จดจำได้เหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญเป็น สิบสี่ ตุลา ครับ